How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the
สวัสดีครับ ชื่อเน็กนะครับ นี่เอารถมาติดตั้งที่ศูนย์ตลอที่นี่นะครับ ก็มาเช็ครอบนี้มาเช็คตามระยะครับ ครบ10,000 โลมาเปลี่ยนตัวกรอง ของตัวแก๊สนะครับ Toyota Yaris ครับ ปี 22 ครับ หลังการติดตั้งไปก็ ดีครับใช้งานปกติแล้วก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มัน ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยครับ ปัญหาจุกจิกนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ติดตั้งไปโอเคครับไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับ ครับผมการใช้งานแตกต่างกับน้ำมันนะครับ มันก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากขึ้น แล้วก็ ไม่มีอะไรขัดข้องครับ ก็ใช้ได้เหมือนน้ำมันปกติอะครับ แต่แค่ว่ามันเป็น แก๊สก๊าซกับน้ำมันมันจะต่างกันใช่ มาเปลี่ยนตัวกรองครับ10,000 โลมาเปลี่ยนอุปกรณ์ตามระยะ กิโลครับนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางมงคลออโต้ได้เลยนะครับ ดูแล ทุกระดับครับผม ก็ที่นี่ติดตั้งแก๊สก็บริการดีนะครับ ดูแลทุกอย่างติดปัญหาอะไรก็สามารถเข้ามาได้ตลอดครับผม ศูนย์ มงคลออโต้ครับ ถ้าอยากประหยัดเหมือนผมก็ แนะนำให้มาติดตั้งแก๊สที่มงคลออโต้ได้เลยนะครับ
DJ ลัก SR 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 R.